สุดเป๊ะสุดปังมาราธอนงวดก่อนเข้าเป๊ะๆห้าเจ็ดเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ชุดเต็มมาแล้วปล่อยปุ๊บเกลี้ยงปั๊บสวัสดีค่ะวันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะปังไม่หยุดนะคะเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะให้โชคกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะเจ๊ฟองเบียร์นะเจ้าแม่ใบเลขเด็ด ปล่อยเลขชุดเต็มออกมาแล้วนะคะ โดยเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นี่เข้าเป้ามาหลายงวดติดนะคะ คนเฮลั่นนะคะคอหวยเฮลั่นนะคะหลังจาก ได้โชคจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะเข้าเน้นๆเข้าตรงๆนะคะ งวดนี้นะคะเจ๊ฟองเบียร์ปล่อยเลขเด็ดชุดเต็มออกมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะฟันสี่เลยนะคะสี่เน้นๆนะคะมีสี่สองกับสี่เจ็ดนะคะเม็ดเดียวนะคะสี่หกกับเก้าสี่หกนะคะนี่คือเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะนี่คือชุดเต็มนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ปล่อยออกมาชิมลางคือ แปดห้ากับแปดเจ็ดนะคะแต่ชุดนี้เจ๊ฟองเบียร์ ฟันเลขนี้นะคะฟันสี่ สี่สอง สี่เจ็ดนะคะเม็ดเดียวสี่หก เก้าสี่หกนะคะ ทันทีที่เลขเจ๊ฟองเบียร์ปล่อยออกมานะคะ เลข ตามแผงต่างๆนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ